ผมจะข้ามไปให้ได้นะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอยู่กันเพียบเลย เฮ้ย โอเค อะไรบ้างวะเนี่ย ไหนดูสิ ผมต้องข้ามให้ได้นะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย เอ้ยยังข้ามไม่ได้เลย ขอข้ามให้ได้ก่อนดิ <laughs> อะไรวะเนี่ย ยังไกลเลย เออ เอ้ย เออโอ้ย โอ้ มันมันเร็วจังวะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันไกลจังวะ โอ้ย โอเคจังหวะนี้แหละ เอ่อ เฮ้ยเรารอดว่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยสุดยอดว่ะ ตายละ โอ้โอ้โอ้เอาเอาเอา เฮ้ยรถกระบะ เอ้า อยู่ๆก็รอดเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อ๋ออ๋อ โอเคโอเค อะไรวะเนี่ย เอาข้ามกลับไปเนาะ